เส้นตื้น เส้นตื้น อัดแล้วนะเนี่ยอัดไว้นะเนี่ย เอาขวดนมออก เอาขวดนมออก จ้า ส่งไว้ให้อามันดู ดูว่าหลานมันต้องขนาดไหนฮะ
ตัวเองอัดไว้เหรอ
กดไว้มันอัดไปอ่ะ
อันเหรอ
เออ ก็ว่าเรากดไม่ผิดนะ นี่ไว้ให้อามันดู ตีนแบนแบนเล็บแบนแบน ดั้งแหนบแหนบ <laughs> ผมหยิกหน่อยหน่อยแล้วก็เป็นสีทองด้วยไม่ดำ
ถุงเหงือกถุงเหงือกถุงเหงือก
เส้นตื้น ไหนช่องเหงือกไหนดิ ช่องเหงือกไหนดิช่องเหงือกให้อาดูดิ ยี่ <laughs>
อ่ะ